เนื้อหาเพียบข้อมูลดีสาระแน่น ที่ Collector Coin Channel
สวัสดีครับ ผมสมโพธและทีมงาน Collector Coin Channel คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกครบ 100 ปีกรมชลประทาน ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทั้งสองพระองค์ทรงฉลองพระองค์สากล ทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่ 5 ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ด้านหลัง กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกรมชลประทาน ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า ครบ 100 ปีกรมชลประทาน 13 มิถุนายน 2545 เบื้องล่างมีข้อความว่า 10 บาท ประเทศไทย เหรียญนี้มีน้ำหนัก 8.5 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 26 มิลลิเมตร วงขอบเหรียญเป็นลายสลับเรียบ ประกาศใช้เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2545 ราคาณวันประกาศใช้ 10 บาท ผลิตจำนวน 3 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ หากผู้ชมท่านใดต้องการติชมหรือมีข้อเสนอแนะ รบกวนฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง แล้วกลับมาพบกันใหม่กับผมสมโพธและทีมงาน Collector Coin Channel สวัสดีครับ